สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเรื่องเล่าตำนาน วันนี้ลุยกันเลยกับความลี้ลับของเสาอินทขิล เสาหลักเมืองล้านนาที่ขลังสุดๆ บอกเลยว่าไม่ใช่แค่เสาหินหรือแท่งปูนธรรมดาที่ตั้งอยู่ในวัดเจดีย์หลวงนะครับ แต่นี่คือศูนย์รวมจิตวิญญาณส่งตรงจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ย้อนไปสมัยสร้างเมืองเชียงใหม่ใหม่ๆ บ้านเมืองวุ่นวายจัด ทั้งภัยพิบัติทั้งฝูงยักษ์บุกถล่มจนชาวบ้านอยู่ไม่เป็นสุข ร้อนถึงพระอินทร์ต้องประทานเสาหินนี้ลงมา เพื่อเป็นหลักชัยคุ้มครองเมืองให้ร่มเย็นเป็นสุขสถาพรทันที มาดูพิธีใส่ขันดอกกันบ้าง จังหวะนี้บอกเลยว่าอลังการ กลิ่นดอกไม้หอมฟุ้งไปทั่วเชียงใหม่ ชาวบ้านหลั่งไหลกันมาแบบมืดฟ้ามัวดิน ทุกคนจัดเต็มธูปเทียนพานดอกไม้ถวายเป็นพุทธบูชา ภาพคลื่นมหาชนที่มีทั้งรอยยิ้มและความเคารพยำเกรงเนี่ยแหละครับ คือพลังศรัทธาที่ไม่เคยจางหาย ยิ่งถ้าคุณได้ไปสัมผัสช่วงโผล่เพลตอนเสียงสวดมนต์เริ่มกระหึ่มนะ ขนลุกแน่นอน พลังงานบางอย่างหมุนวนอยู่รอบเสานี้แบบสัมผัสได้ ความลับใต้ฐานรากยิ่งลึกยิ่งล้ำ มีการบรรจุวัตถุศักดิ์สิทธิ์และเครื่องเซ่นสรวงตามตำราโบราณที่หาดูยากมาก แต่เตือนไว้ก่อนนะ พิธีกรรมนี้กฎเหล็กเพียบ ระเบียบจัดเต็ม ห้ามลบหลู่เด็ดขาด ใครฝ่าฝืนเจออาเพศหรือภัยพิบัติเล่นงานทันทีไม่มีรอ และนี่คือเรื่องราวความศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่คู่แผ่นดินไทยมาอย่างยาวนาน ชอบเรื่องราวลี้ลับและตำนานแบบสับแบบไวแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามช่องเรื่องเล่าตำนานไว้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า ไปครับ